โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ117อีกหนึ่งตัว ตอนนี้เป็น ทำโทนทองครับ โทนทอง ปกติจะเป็นโทนสีเงินครับ นี่ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่แถมให้ไปนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ครับ อันนี้บางคนคิดว่าเป็นเศษฟิวเจอร์บอร์ดไม่ใช่นะครับ อันนี้เอาไว้ตั้งหางหลังครับ คือองศา การเอียงการวีครับ ต้องมีครับ ต้องมี ขาฮอนครับ ขาฮอน แล้วก็ลวดกันชักครับ ของอย่างเงี้ย คือเราต้องมีเตรียมพร้อมไว้ให้กับลูกค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นลำรุ่นอะไรก็ต้องมีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโทนทองครับ จะเป็นโทนสีทอง อันนี้จะเป็นฟ้าขาวครับ ตัดดำ ฟ้าขาวนะครับ เมื่อกี้ลืมเอาหางวางให้ดู อุปกรณ์ติดตั้ง แล้วก็วัดมาประมาณ 4 เซนครับ แล้วก็เจาะขาฮอน ฟ้าขาว ตัวนี้เป็นโทนชมพูนะครับ โทนชมพู ชมพูขาว ตัวนี้จะเป็นส้มนะครับ ส้ม โทนทองเหมือนกันครับ โทนทองทั้งหมดเลยครับชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นโทนสีทอง อันนี้จะเป็นขาวตัดดำครับ ขาวตัดดำ จะดูสว่างครับ ขาวกับดำ โทนทองเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนแดงนะครับ เป็นโทนแดง เสียดายครับวันนี้ไม่มีโทนเหลืองพอดีสีเหลือง ทางร้านที่ผมซื้อหมดครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมคลิปบินกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาเทส117อีกหนึ่งลำกันนะครับชุดไฟเป็น มอเตอร์อะไรพี่
3,000 kV ครับ
speed
217 speed 70 แอมป์
70 แอมป์ ใบ64ครับ นี่เราบรรยากาศครับ แต่ลมแรงมากเลยครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้มา เวลาปล่อยครับเหมือนเดิมครับจับตั้งแนวนี้นะครับเร่งเครื่องก่อนแล้วค่อยชุดนะครับ ไปแล้ว ลมแรงมากเลยครับ ไปไหนเดี๋ยว ลมเป็นลูกเลยอะ โอ้โหต่ำมาแล้วครับ ลมไม่มีผลครับตอนนี้ ซัดสวนลมมาแล้วครับ นี่สวนลมนะครับ เป็นการบินนิ่มๆชิวๆครับ ลำปีก80นะครับ ไว้บินชิวๆไว้บินผ่อนคลายนะครับ สโลช้า บินได้สวยงามมากนะครับ สโลพาร์ท วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสด้วยครับ มาแล้วครับ แบตน่าจะเก่าครับเสียงไม่ปี๊ดครับ โอ้ยขึ้นสูงเลย <laughs> ลงครับพี่ ลงครับส่วนลมลง เอาละครับดูครับดูครับฝีมือฝีมือโอ้โห ฝีมือยังเหมือนเดิมครับสุดยอด <laughs> ฝีมือยังเหมือนเดิม สภาพปลอดภัยครับไม่ได้ผ่อนคลายครับ สวัสดีครับ